คนที่เกิดราศีเมษครับจังหวะของวันนี้ครับถือว่าเป็นวันที่ฤกษ์ดีครับอะไรก็ตามทีที่เป็นปัญหานะครับผมคุณสามารถที่จะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูตลอดทั้งวันครับคนที่เกิดราศีพฤษภครับวันนี้นะฮะเข้าหาทางเพศหญิงนะครับเพศหญิงนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าคุณนั้นจะไปติดต่อลูกค้าถ้าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงให้เลือกเข้าไปหาคุณผู้หญิงก่อนครับคุณจะได้ยอดขายที่ดีนะการตอบรับที่ดีนะฮะกลับคืนมาอย่างแน่นอนครับ คนที่เกิดราศีมิถุนครับจังหวะของวันนี้ครับถือว่าเป็นวันค่อนข้างที่จะมีเรื่องจุกจิกนะครับผมนะพอสมควรครับอะไรต่างๆนานามักไม่ค่อยลงตัวครับในช่วงต้นหมายถึงว่าช่วงเช้าแต่พอเข้าช่วงบ่ายคล้อยบ่ายไปเสร็จปุ๊บครับปัญหาตรงจุดนั้นจะถูกแก้ไขสะสางเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับวันนี้นะฮะถือว่าเป็นวันที่เรื่อยๆนะฮะมีตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูครับมีปัญหาอะไรนะครับรอปรึกษาคนรอบข้างจะได้รับการตอบรับที่ดีหรือได้แนวความคิดที่ดีกลับคืนมาครับคนที่เกิดราศีสิงห์ครับจังหวะของวันนี้ครับเป็นช่วงของการหมุนเงินนะครับผมมากเป็นพิเศษครับมาเร็วไปเร็วนะครับและมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเสียเงินมากกว่ารายรับที่จะมีเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายรับรายจ่ายให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะครับคนที่เกิดราศีกันครับจังหวะของวันนี้ครับถือว่ารู้สึกเบื่อๆนะฮะกับการทำงานหรือเบื่อๆในเรื่องเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าสมควรรีแลกซ์นะครับผมเดินทางไกลนะฮะพบปะนะฮะผู้คนใหม่ๆนะครับผมนะไปท่องเที่ยวที่อื่นนะจังหวัดอื่นนะฮะอยู่เขตอื่นบ้างจะเป็นการดีนะครับคนที่เกิดราศีตุลครับจังหวะของวันนี้ถือว่าดวงไม่ค่อยเปิดสักเท่าไหร่ครับทำอะไรก็มักที่จะติดขัดไปเสียหมดนะครับการงานที่ตั้งใจว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีกลับกลายมีปัญหาครับเพราะฉะนั้นในวันนี้อาจจะต้องอดทนมากเป็นพิเศษครับบางคนนั้นอาจจะโดนเจ้านายบ่นเจ้านายด่าเจ้านายจิกนะครับผมก็ขอให้อดทนเช่นเดียวกันนะครับคนที่เกิดราศีพิจิกครับจังหวะของวันนี้ครับมีมุมของการใช้จ่ายจนเกินตัวพอสมควรนะครับใช้จ่ายของตัวเองไม่พอแล้วยังไปชวนคนอื่นใช้จ่ายด้วยนะเขาเรียกว่าทำให้คนรอบข้างหรือคนใกล้ชิดนะครับเสียเงินเสียทองนะครับผมโดยใช้เหตุเมื่อฟังคำพยากรณ์แล้วอย่าทำตัวแบบนี้นะครับผมปัญหาจะได้ไม่ต้องเกิดขึ้นครับคนที่เกิดราศีธนูนะครับจังหวะของวันนี้ครับรู้สึกว่าหน้าของคุณนั้นเซ็งเซ็งเหน่หน่ายนะฮะหน้าเป็นตูดเลยไม่โอเคนะครับผมนะหงอเฮงไม่ดีหงอเฮงคิดเครียดไม่โดดเด่นครับถือว่าถ้าคุณทำอุปนิสัยหน้าตาแบบนี้นะครับจะปิดกั้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภปิดกั้นในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงานครับผมเพราะฉะนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสตลอดวันจะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรครับจังหวะของวันนี้ถือว่าเป็นดวงที่โดดเด่นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักครับวันนี้คุณจะเนื้อหอมนะครับผมมากเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนโสดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับคนที่มีคู่แล้วคุณหวังสิ่งใดในเรื่องเกี่ยวข้องกับความรักจะได้ตามใจปรารถนานะครับคนที่เกิดราศีกุมครับวันนี้นะฮะรู้สึกว่าทำตัวนะ คิคุอโนเนะนะฮะ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้คนรอบข้างหมั่นไส้นะฮะคุณได้ครับเพราะฉะนั้นนะฮะทำตัวนะฮะนะให้มันแข็งแกร่งนะฮะมากกว่านี้จะเป็นการดีใครก็จะได้ไม่ สามารถดูถูกเราได้นะครับผมตามนี้นะ คนที่เกิดราศีมีนครับในวันนี้ครับเป็นช่วงของการใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะโดยเฉพาะใครก็ตามทีที่เกิดราศีนี้เป็นคุณสุภาพสตรีนะช่วงนี้จะมีเกณฑ์ของการใช้จ่ายหมดไปในเรื่องเกี่ยวข้องกับการช้อปปิ้งเสื้อผ้าอาภรณ์ของสวยงามนะครับผมนะมากเป็นพิเศษครับ